สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ 2 เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ 2 บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัดนะ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะด้านหลังครับรถยนต์เข้าใหม่นะครับ TOYOTA CAMRY นะ 2.0G ครับปี 2018 ครับเป็นสีน้ำทะเลครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมสำหรับรถยนต์ TOYOTA CAMRY 2.0G เกียร์ออโต้คันนี้นะปี 2016 ครับเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับผมนะ เป็นสีบลูน้ำทะเลครับผมนะนี่ผมพาเดินดูรอบๆก่อนนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ เมื่อกี้เองครับนะก็มารีบมา รีวิวให้ พี่ๆ เพื่อนๆนะครับได้ดูกันนะนี่ ภายในครับผม ดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะ เลขไมล์นะครับ 124,808 กิโลเมตรครับนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ ปุ่ม Push Start นะระบบการแจ้งเตือนครับ นี่ กระจกไฟฟ้า central lock ครับผมเบาะ ปรับไฟฟ้าครับ เกียร์ออโต้นะครับนี่ ระบบแอร์วิทยุนะนี่ ภายในเป็นสีครีมครับเบาะเป็นเบาะหนังนะสีครีมครับ ด้านหลังครับผม มีเลอะบ้างครับก็เดี๋ยวเรา ทำการสปาให้นะ ผมพาดูห้องเครื่องก่อนนะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับนี่ ห้องเครื่องครับผม น็อตยังไม่มีรอยขยับนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังครับ ภายนอกก็ยังสวยอยู่นะครับ ภายในห้องสัมภาระท้ายนะยางอะไหล่ครับยังอยู่นะนี่ ชุดอุปกรณ์ครับยาแนวนะครับยังเป็นยาแนวเดิมนะครับนี่ จากโรงงานนะครับ นี่ ยังเป็นยาแนวเดิมอยู่นะ รถยังไม่มีการชนหนักครับผมนะรถเดิมๆนะครับ โดยรอบนอกก็ มีริ้วรอย บางๆครับไม่เยอะนะรอยขนแมวนะครับ มีเยอะสุดก็จะเป็นรอยนี้นะครับตำหนินะ นิดหน่อยครับเดี๋ยวทางบริษัททำให้นะ ไม่ต้องกังวล แต่ชนหนักดูแล้วไม่มีนะครับไม่มีเลยนะรถยังสวยอยู่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรถยนต์ Toyota Camry 2.0G ครับผมครับผมสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจนะครับ กำลังมองหานะ Toyota Camry 2.0G นะตัวนี้เป็นปี 2016 ครับเป็นสีบลูน้ำทะเลนะเห็นไหมฮะ รถยังสวยอยู่เลยครับนะ ก็ สำหรับท่านที่ต้องการอยากเข้ามาดูรถก่อนนะผมอยู่ที่บางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการครับผมนะก็ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะถ้าใครต้องการมาแล้วมาไม่ถูกนะผมปักหมุดให้ครับผมนะ สำหรับราคานะครับรถยนต์คันนี้นะครับ 589,000 บาทครับผมนะ ก็ใครถูกใจสนใจก็เข้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของก็ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ